สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ วิธีเปิดแบนด์นะครับของ T C Com TCM 5 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ T C Com TCM 5 นะครับ ตัวนี้เป็นย่านแดงนะครับตัวนี้ เครื่องถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นะครับเนี่ยครับ เป็นย่าน CB นะครับทีนี้เราจะเปิดไปย่าน ดำนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับผม จะลองกดนะครับ168นะครับ168เห็นไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ลอง ทีนี้เรามาเปิดแบนด์พร้อมกันนะครับวิธีเปิดแบนด์นะครับวิธีเปิดแบนด์มันก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกด สี่เหลี่ยมแช่ไว้นะครับกดสี่เหลี่ยมแช่ไว้นะครับอ้าวทำพร้อมกันนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้วอันนี้ตัวอย่างที่ผมทำไว้นะครับทีนี้ การเปิดแบนด์การใช้ความถี่นะครับท่านจะกดช่องบนไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ2 153นะครับ153เห็นไหมครับมันไม่ได้ครับมันไม่ได้นะเราต้องใช้ช่องล่างอย่างเดียวนะครับโดยกด ดอกจันลงมาครับก็คือมาข้างล่างนะครับตัวดอกจันนี้ก็คือหมายถึงสลับล่างบนนะครับนี่ครับเลือกช่องบนช่องล่างนะครับนะครับทีนี้ ผมสมมุตินะครับผมจะใส่1 5 4 5 5 0นะครับนี่ครับปึ๊บ ได้เลยเห็นไหมครับได้เลย นะครับ1 6 8 6 8 4 7 5นะครับ4 7 5ปึ๊บ ได้เลยเห็นไหมครับได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าตัวบนนี้จะ ป้อนความถี่ดำไม่ได้นะครับต้องช่องล่างเท่านั้นนะครับวิธีเปิดแบนนะครับ ปิดแบนก็ทำเหมือนเดิมครับปิดแบนนะครับก็กดสี่เหลี่ยมแช่นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับทีนี้เราลองมาดูข้างล่างนะครับว่า มันกด168นะครับ168 8ไม่ได้เลยเห็นไหมครับไม่ได้นะครับเพราะปิดแบนไปแล้วนะครับเอ้าตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่า สะดวกสบาย 2 in 1 นะครับท่านซื้อเครื่องเดียวนะครับถูกต้องตามกฎหมายท่านได้ทั้งดำทั้งแดงในตัวนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ